สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 รับ Wallet ฟรี รับง่ายๆ ดูคลิปจบ แอดไลน์ ใส่โค้ดอั่งเปา รับ Wallet แค่นั้น ส่วนใครที่ไม่ดูแล้วถามว่าโค้ดคืออะไรครับ ก็ช่วยไม่ได้นะคะ ช่วยไม่ได้จริงๆ มัน อย่างที่พี่บอกแหละว่าคลิปแจก Wallet พี่ก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรเยอะแยะมากมาย ก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจ จะได้ไม่ต้องถามเขา ส่วนวันนี้เหมือนเดิมค่ะ แอดไลน์ ใครยังแอดไม่เป็นดูคลิปให้จบ ใครที่มี ID อันเก่าเปลี่ยนใหม่นะ อันเก่าใช้ไม่ได้ วันนี้เวลาที่สามารถรับ Wallet ฟรีได้ก็คือ 21:06 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันนี้คือคำว่า พัฒนา บอกหมดทุกอย่างแล้วก็ดูนะคะ ดูให้จบจะได้เข้าใจ ส่วนใครที่มาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
วิธีการรับ Wallet ฟรีจากช่อง Money ออนไลน์นะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอป LINE ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาตรงในหน้าหลักตรงนี้ แล้วกดที่รูปคนตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา ในการค้นหาเราจะค้นหาผ่าน ID นะคะ ID ที่จะใช้ในการค้นหาในวันนี้ก็คือ @494XTFOB มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านข้างเพื่อที่จะทำการค้นหา เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นรูปแบบนี้ เราก็กดเพิ่มเพื่อนหรือกดแชทเข้าไป ถ้าใครที่กดเพิ่มเพื่อน เดี๋ยวระบบจะแจ้งนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้รับ Wallet ฟรี จะมีกิจกรรมทักทายต่างๆ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เพิ่มเพื่อนแล้วกดแชทเข้ามาในนี้ เขาจะขึ้นแบบนี้เองส่วนใครที่ดูคลิปไม่จบแล้วพิมพ์มั่วๆไป ก็คือพิมพ์คำที่ไม่ใช่โค้ดอั่งเปา ระบบจะแจ้งนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร รบกวนอ่านตรงนี้นิดนึง ส่วนใครที่กดเข้ามาแล้ว แล้วพิมพ์โค้ดอั่งเปาถูกต้อง ซึ่งโค้ดอั่งเปาที่นุชแจ้งไว้ในคลิปจะไม่เหมือนกัน เวลาในการรับแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้สมมุตินะคะ สมมุติว่าโค้ดอั่งเปาที่แจกในวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่า แมว เราก็พิมพ์เข้าไป ถ้าเราพิมพ์โค้ดอั่งเปาถูกลิงก์มันก็จะขึ้นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็กดที่ลิงก์ตรงนี้เพื่อที่จะรับ wallet ฟรีได้เลย ใส่เบอร์ wallet เข้าไปนะคะ อันนี้เราใส่เบอร์ wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดที่รับซองได้เลย เขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ในขั้นตอนถัดไปเราก็กดเลือกซอง1อัน กดเลือกซอง1อัน นี่ค่ะ เขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท วิธีการรับก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่มาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป